คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในค่ำค่ำคืนวันนี้ด้วยศรัทธาของคุณพเยาว์พรหมสถิตศรัทธาของคุณสรินทีนาบำรุงศรัทธาของคุณสรีลาศรีแสงศรัทธาของเด็กชายชาลีโจรนาบำรุงร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพครับ ขออนุโมทนาในกุศลศรัทธาของท่านดังกล่าวแล้วมาณโอกาสนี้ และขอให้กุศลผลบุญจากการที่ร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพส่งเสริมงานเผยแผ่ธัมมะสร้างมหากุศลให้ธัมมะเป็นทาน ตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ตรัส ว่าสัพพทานังธัมมะทานังชินาติก็แปลว่าให้ธัมมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง มหากุศลจากการที่ร่วมกันให้ธัมมะเป็นทานในคืนนี้ ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยให้คุณพยาวพรหมสถิตให้คุณสรินทีนาบำรุงให้คุณสรีลาศรีแสงให้เด็กชายชาลีโจรนาบำรุงทุกท่านขอจงได้มีความสุขกายสุขใจพร้อมทั้งมีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะสามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัย ทั้งหลายทั้งปวงขออนุโมทนาสาธุ แล้วคืนวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของอาจารย์สุรชัยมีสมศักดิ์ นะสร้างกุศลในวันชาติปิทุกขาเจ็ดกรกฎาคมนะครับก็จะได้อนุโมทนาสาธุกับศรัทธาของอาจารย์สุรชัยมีสมศักดิ์อุทิศกุศลแก่บิดามารดาครูอาจารย์ญาติและเทวดาทั้งหลายครับอ่ะก็จะได้อนุโมทนาสาธุกับศรัทธาของท่านดังกล่าวแล้วนะครับคืนนี้ได้เวลาฟังธัมมะแล้วขอเชิญท่านผู้ฟังสู่บรรยากาศเรียนรู้ธัมมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้า ต่อจากคราวที่แล้วจากนี้ได้เลยครับ
เจตนาสามการนี้เป็นปัจจัยเกิดขันธ์ห้าได้ เจตนาสามการนี้สร้างขันธ์ห้าเอาไว้เกิดในภพใหม่ได้ น่าเรียนน่าศึกษาตรงที่ว่า เจตนา อันประกอบด้วยสามการ แรก คิดกำลังทำอยู่ นะทำเสร็จสับแล้วสำเร็จ การทำกรรมต้องใช้ขันธ์ห้าไหมครับ อ่าให้เข้าใจตัวนี้ คิดจะใส่บาตรความคิดจะใส่บาตรนี่พร้อมด้วยขันธ์ห้าไหมครับ พร้อม อะไรแค่คิดจะใส่บาตรทำไมต้องมีขันธ์ห้าเพราะมันเป็นนามธรรมเพียงอย่างเดียวมีเจตนาอย่างเดียวทั้งนามธรรมและเจตนานั้นถ้าไม่มีรูปขันธ์เป็นที่ตั้งอาศัยเกิดของนามนั้นความคิดก็เกิดไม่ได้ ต้องมีมีรูปขันธ์รองรับ เป็นที่อาศัยเกิดของนามธรรมทั้งฝ่ายนามคือจิตและฝ่ายนามเจตสิก ต้องอาศัยรูป รูปที่เป็นที่ตั้งที่อาศัยเกิดของเจตสิกที่ทำกรรม นั่นก็คือ หทัยรูป ได้แก่ หทัยรูป รูปอันเป็นที่ตั้งที่อาศัยเกิดของจิตฉะนั้นจิตเนี่ยเป็นนามธรรมเจตสิกที่ประกอบกับจิตก็เป็นนามธรรม แต่การเกิดขึ้นของจิตและเจตสิกก็ต้องอาศัยรูปคือกรรมชรูป เป็นที่ตั้งที่อาศัยเกิด ดังนั้นการทำกรรมด้วยกายด้วยวาจาหรือด้วยใจก็ตามนะครับครบขันธ์ห้า เอาขันธ์ห้ามาทำเอาขันธ์ห้ามาสร้างเหตุ ผลมันจึงต้องมีขันธ์ห้าสืบต่อไป ถ้าไม่เอาขันธ์ห้ามาสร้างเหตุไม่เอาขันธ์ห้ามาสร้างกรรม ขันธ์ห้าที่จะเกิดต่อไปก็ไม่มี ดังนั้นกลับใดความคิดความนึกความรู้สึก อันประกอบด้วยกายวาจาใจ มีทั้งรูปมีทั้งนามเป็นต้นเหตุ ผลก็คือมีรูปมีนามที่เป็นผลของเหตุด้วย เมื่อเหตุ ขันธ์ห้าเป็นผู้ก่อ ผลก็คือมีขันธ์ห้าเป็นผู้สืบต่อ ความตรงนี้ จะให้เข้าใจชัดเราต้องแตกฉานในพระอภิธรรม ถ้าไม่มีพระอภิธรรมที่จะหยิบยกขึ้นมาชี้แจงตรงนี้เราจะไม่ทราบเลย บุพเจตนามุญจะเจตนาอปรเจตนา สร้างขันธ์ห้าให้เกิดขึ้นได้อย่างไร ถ้าเรารู้ละเอียดลงไปอีกบุพเจตนามุญจะเจตนาอปรเจตนาสามการเนี้ย ทำกรรมดีก็มีผลของกรรมดี และก็ได้รูป อันหนึ่งมาจากการกระทำดีด้วย ทำกรรมชั่วทำบาปทำอกุศลก็มีผลของความชั่วมีผลของบาปมีผลของอกุศล แล้วก็ได้รูปอันเกิดจากการทำบาปทำความชั่วทำอกุศลด้วย เคยเห็นขันธ์ห้าที่เกิดจากการทำบาปไหม ขันธ์ห้าที่เป็นผลของการทำบาป บางวันมันก็เห่านะฮะ ใช่ไหมฮะ นั่นแหละขันธ์ห้าที่เป็นผลของบาปมีโมหะเป็นผู้นำ นะ อันนั้นสี่ขาอันนี้สี่ขานะ สี่ขามีสองขามี นับขาขี้เกียจจะนับมากขาเหลือเกินเคยเห็นไหม เคยต้องบอกไหมว่าเป็นตะขาบเป็นจี้กือไม่ต้องบอกอันนั้นรู้ใช่ไหมฮะ ที่แย่อยู่กว่านั้นอีกไม่มีขาเขาเลยก็มีนะ ไม่มีขาเลยอะ งูอะเสียงเสียงลอดออกมาแล้วบอกงู <laughs> แต่มันก็วิ่งมันไปได้อะนะวิ่งไปได้ด้วย เข้าไปเขาได้ ถ้าเป็นเราเกิดตัดแขนตัดขาไม่มีขาแล้วไปไปได้ไหม ไม่ได้แล้วไปไม่ได้แล้ว แต่เขาทำไมไปได้ เขาทำไมไปได้ ตอบสิคะ กัมมุนาวัตติโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม เดรัจฉานทั้งหมดเป็นผลของอกุศลมีโมหะเป็นผู้นำ เปรต เป็นผลของโลภะ เป็นผู้นำอสุรกายก็เป็นผลของโลภะเป็นผู้นำสัตว์นรก เป็นผลของโทสะมีโทสะเป็นผู้นำ ฉะนั้นโลภะโทสะโมหะนี่ ผลของเขาก็คือ ทุคติภูมิ ทุคติภูมิจะแก่กล้าด้วยอะไรก็ กัมมุนาวัตติโลโกยนะ แล้วแต่กรรมเขาจะจัดสรร ดังนั้นความเป็นไปของชีวิตมนุษย์ ศีลห้าจัดสรรให้ นะศีล สมาธิปัญญา จัดสรรให้เสร็จครับในฝ่ายกุศลนะฮะ ฝ่ายบาปฝ่ายกุศลก็การทุศีลไม่มีศีล เป็นฝ่ายบาปฝ่ายกุศลมีโมหะเป็นผู้นำ ฉะนั้น ต้องเรียนยิ่งจะรู้ รู้แล้วก็ทำให้เกิดความรู้สึกน่ากลัว ที่ปล่อยชีวิตขาดความรู้ถูกขาดความเข้าใจถูกแล้วไปทำบาปทำอกุศล บาปทั้งหลายเนี่ยเหมือนไฟ บาปทั้งหลายเนี่ยเหมือนไฟ จะรู้ว่าร้อนหรือไม่ร้อนก็ตามไปจับแล้วไม่ ร้อนแล้วจะอ้าง ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นบาปนี่ฉันก็ทำลงไปโดยไม่รู้ว่ามันจะเป็นบาปได้ยังไง คุณจับไฟจะรู้ไม่รู้ก็ตามเป็นไงคะร้อน ทำบาปจะรู้ไม่รู้ก็ตามนะครับลงทุคติอบายภูมิครับ นะฮะไฟจะรู้ร้อนหรือไม่ร้อนจะไปกำมันก็ต้องไหม้มือทันทีเลยนะครับฉันได้ก็ฉันนั่นนะครับ บาปไม่ได้เกิดจากการไม่รู้ก็ไม่เป็นอะไร ไม่ใช่ครับ นะ ไม่ใช่เลย ฉะนั้นจึงต้องเรียนรู้ซะ ว่ากรรมเนี่ย มีกุศลกรรมอกุศลกรรม สามารถที่จะสร้างให้เกิดผลได้เพราะทำกรรมก็ด้วยขันธ์ห้า นะทำกุศลกรรมก็ใช้ขันธ์ห้าทำ ทำอกุศลกรรมก็ใช้ขันธ์ห้าทำทั้งกุศลและอกุศล มีผลให้เกิดขันธ์ห้า แต่ผลของกุศลได้ขันธ์ห้าที่ ดีมีสุคติเป็นที่ไป ผลของอกุศลมีขันธ์ห้าที่ไม่ดีมีทุคติเป็นที่ไป แล้วในโลกมนุษย์ ในโลกมนุษย์นี่อยู่รวมกันนะ ทั้งสุคติและทุคติ เพียงแต่ว่าเราจะแยกออกไหมว่า ไอ้ตูบไอ้ด่าง <laughs> มันเป็นผลของอะไร นะช้างม้าวัวควายโคกระบือ รวมไปถึงจิ้งจกตุ๊กแกที่อยู่ร่วมกันก็ชายคาเดียวกันเนี่ย มีขันธ์ห้าทั้งนั้น เห็นมดตัวเล็กๆกำลังไต่อยู่เขาก็มีขันธ์ห้า ขันธ์ห้าไม่ได้กำหนดความเล็กหรือความใหญ่นะ เออ บางอย่างเรามองไม่เห็นเขาก็มีขันธ์ห้า อันช้าง ก็ไม่เคยเห็นตัวจริงอะไดโนเสาร์เขามันใหญ่กว่าช้าง แต่มันก็มีขันธ์ห้านะครับ จานขันธ์ห้าที่เป็นผลของกุศลมีขันธ์ห้าที่เป็นผลของอกุศลมี แล้วขันธ์ห้านี่แหละครับ ถ้าเป็นผลของอกุศลเกิดแล้วมันก็ตาย ตายแล้วก็ส่ง ทำงานส่งขันธ์ห้าชุดใหม่ให้ให้เกิดอีก ขันธ์ห้าที่ส่งให้เกิดใหม่นี้จะเป็นผลของกุศลหรืออกุศลก็แล้วแต่ใครทำไว้ ถ้าก่อนจิตจะดับ ไปเหนี่ยวโน้มเอาอารมณ์ที่เป็นกุศลที่เคยทำไว้ก็ได้ขันธ์ห้าที่เป็นผลของกุศลที่ทำไว้ ทำบุญมาเยอะพอจิตก่อนจะดับไปเหนี่ยวนำเอาอารมณ์ที่เป็นบาปเป็นอกุศล ผลของบาปของกุศลก็ให้ผลก่อน ได้รูปขันธ์ที่เป็นสัตว์นรกบ้างเป็นเปรตบ้างเป็นอสุรกายบ้างเป็นเดรัจฉานบ้าง ตรงนี้ยิ่งน่ากลัวใหญ่ เพราะการที่จิตเหนี่ยวนำอารมณ์ที่เป็นผลของบุญจิตเหนี่ยวนำอารมณ์ที่เป็นผลของบาป ถ้าเราไม่มีความรู้ไม่มีความเข้าใจแก้ไขปัญหาตรงนี้เลย แน่นอนครับ แค่ เขาเรียกว่าลางสังหรณ์ เข้าใจคำว่าลางสังหรณ์ไหมฮะ แค่ลางสังหรณ์ที่เกิดขึ้น อาจจะเป็นความฝัน หรืออาจจะมีใครมาหรืออาจจะก้มไปเอ๊ะหัวเราไม่มีเหลือแต่ตัวนี่อะไรกันขึ้นเกิดขึ้น อ่าอันนี้ถือว่าลางสังหรณ์นะฮะ หรืออาจจะยินได้ยินเสียงที่ไม่มีใครแต่เราได้ยินอ่ะ อันนี้ก็ลางสังหรณ์ ถ้าเราไม่มีปัญญา เราจะทำไง ไม่เคยเรียนรู้ไม่เคยเข้าใจ นะฮะ อารมณ์ที่มาส่งข่าวก่อน นั่นคือลางสังหรณ์นะฮะ นะ เรารู้จะแก้ไขอย่างไร ซึ่งแตกต่างกับคนมีปัญญา รู้ขันธ์ห้าเข้าใจขันธ์ห้าแท้จริงคือความเป็นไปของขันธ์ห้านั่นเองไม่มีเราไม่มีตัวเราไม่มีของเรา มีสติปัญญาถึงขนาดถอดความรู้สึกของตนเอง ว่าเป็นเราเป็นตัวเราเป็นของเรานะออกได้ หรือแต่ความรู้สึกว่านั่งนี่มันมีแต่รูปอยู่ในท่านั่งเท่านั้นเอง นอนก็มีแต่รูปอยู่ในท่านอนเท่านั้นเอง ยืนเดินก็มีความรู้สึกว่ารูปมันยืนรูปมันเดิน แม้แต่ขณะที่กำลังฟังธัมมะอยู่ ก็มีความรู้สึกว่านามได้ยิน รูปนั่งนามได้ยินอยู่ ถอด เอาความรู้สึกว่าเราเป็นรัวเป็นตัวเรานี่ ออกไปเกลี้ยงเหลือแต่ความรู้สึกว่ารูปมานั่งอยู่ ทำได้ไหม ถ้าทำได้ในขณะที่ทำได้นะท่านทราบไหมอะไรเกิดขึ้นครับปัญญา ปัญญารู้ความเป็นจริงรูปนามอยู่ ท่านจะทำบุญกี่สักกี่ร้อยกี่พันล้านหมื่นล้านแสนล้าน ถ้าไม่มีรูปนามเป็นอารมณ์บุญนั้นยังไม่ประเสริฐเท่ากับมีรูปนามเป็นอารมณ์เลยครับ เคยได้ยินไหมฮะ ที่ผมพูดบ่อยๆแม้มาเช้าก็พูดอยู่ มาเช้าก็พูดอยู่ เพราะพระคุณเจ้าวัดหนึ่งอยู่จังหวัดกาญ คนถามไม่บอกชื่อ ประกาศไปทั่ว สร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างศาลาเนี่ยได้บุญมากกว่าถวายทานแก่พระพุทธเจ้า โอ้โห ท่านทั้งหลายครับ วิธีหาเงินสร้างโบสถ์สร้างศาลาแบบนี้ ขนาดยกตนข่มพระพุทธเจ้าใช่ไหม และความเป็นจริงไงนะฮะ สร้างโบสถ์ร้อยหลัง ยังมีอานิสงส์น้อยกว่าถวายทานแก่โสดาบันหนึ่งครั้ง ถวายทานแก่พระโสดาบันร้อยครั้งยังมีอานิสงส์น้อยกว่าถวายทานแก่สกทาคามีหนึ่งครั้ง ถวายทานแก่พระสกทาคามีร้อยครั้งยังมีอานิสงส์น้อยกว่าถวายทานแก่พระอนาคามีหนึ่งครั้ง ถวายทานแก่พระอนาคามีร้อยครั้งยังมีอานิสงส์น้อยกว่าถวายทานแก่พระอรหันต์หนึ่งครั้ง ถวายทานแก่พระอรหันต์ร้อยครั้งยังมีอานิสงส์น้อยกว่าถวายทานแก่พระปัจเจกพุทธเจ้าหนึ่งครั้ง ถวายทานแก่พระปัจเจกพุทธเจ้าร้อยครั้งยังมีอานิสงส์น้อยกว่าถวายทานแก่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าหนึ่งครั้ง ถวายทานแก่พระพุทธเจ้าร้อยครั้งยังมีอานิสงส์น้อยกว่าถวายทานแก่พระเจ้าและมีพระสงฆ์อริยสงฆ์สาวกหนึ่งครั้ง ถวายทานแก่พระอริยสงฆ์สาวกพระพุทธเจ้าพร้อมมีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน ร้อยครั้งยังมีอานิสงส์น้อยกว่า ทำวิปัสสนาหนึ่งครั้ง ต่างกันขนาดไหนครับ เอาแล้วทำไมพระคุณเจ้าทำไมไม่เทศเรื่องนี้ให้เราได้รู้กันบ้างเทศได้มาเลยเล่า ถ้าขืนเทศอย่างนี้ศาลาไม่เสร็จโบสถ์ไม่เสร็จ จริงหรือเปล่าครับคนก็จะเฮโลมาทำวิปัสสนาดีกว่า ได้บุญมากยิ่งกว่าถวายทานแก่พระพุทธเจ้ามากยิ่งกว่าใดๆทั้งหมดจริงไหมครับ เอาอะไรมาตัดสิน สิ่งที่ตัดสินก็คือปัญญา ปัญญาที่มีรูปมีนามเป็นอารมณ์อยู่ประเสริฐยิ่งกว่ามีพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์อยู่ เพราะอะไรครับเพราะการมีพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์เข้าถึงนิพพานไม่ได้ แต่ถ้ามีรูปมีนามเป็นอารมณ์เข้าถึงนิพพานได้ จริงไหม ถ้าไม่จริงพระพุทธเจ้าไม่ตรัสไว้หรอกครับ พระเจ้ายกย่องผู้มีปัญญาที่มีรูปมีนามเป็นอารมณ์ มีบุญมากมีอานิสงส์มากยิ่งกว่าบุญใดๆทั้งหลายทั้งปวง จะแค่อะไรสร้างโบสถ์สร้างศาลาร้อยหลัง นะขอให้เราได้เข้าใจตรงนี้นะครับความ สำคัญอยู่ที่อารมณ์ อารมณ์ เป็นรูปเป็นนาม มีอยู่แล้ว นั่งอยู่มีรูปนาม แต่ไม่มีปัญญารู้ความเป็นจริงที่นั่งนี้เป็นรูปเป็นนาม นี่ฮะ รูปนามไม่ต้องไปหาที่ไหน ในตำราก็ไม่มีเนี่ยไม่มีหรอกรูปนามอ่ะ มีที่ไหนครับมีที่นั่งนี้นี่ ที่นั่งนี้มีรูปกับนาม ถ้ามีปัญญารู้ความเป็นจริงอันนี้เป็นรูปอันนี้เป็นนาม นั่นคือปัญญา ที่นำไปสู่ความพ้นทุกข์ได้ พระพุทธเจ้าจึง ยกย่องสรรเสริญ การมีรูปนามเป็นอารมณ์ยิ่งกว่ามีสิ่งอื่นๆเป็นอารมณ์ และผู้ที่เข้าถึงนิพพานตั้งแต่โสดาบันสกทาคานาคาหรืออรหันต์ก็ตามนะครับ ต้องมีรูปมีนามเป็นอารมณ์นะครับ มีอย่างอื่นเป็นอารมณ์ไม่ได้ แม้นิพพานจะเข้าถึงได้ก็ต้องอาศัยรูปนามเป็นสะพานให้เข้าไปถึงนิพพาน อ้าวฝากไว้ให้เข้าใจ หัวใจสำคัญก็คือเราเข้าใจขันธ์ห้าหรือยัง เข้าใจรูปนามหรือยัง ขันธ์ห้านี่เป็นผลของอะไรครับ ขันธ์ห้าชุดนี้เป็นผลของกรรม กรรมสร้างมา แม้ไอ้ตูบไอ้ด่างก็มีผลของกรรม คืออกุศลกรรมสร้างมาให้เป็นอย่างนั้น ฉะนั้นพุทธภาษิตที่พระพุทธเจ้าตรัสให้เราเนี่ย ระลึกถึงไว้เสมอผมก็ใช้อยู่เสมอนะครับ แม้ขนาดเห็นเขายิงกันตึ้ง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 ดูในข่าวทีวีนะฮะ เราก็ต้องคิดถึงพุทธเจ้ากัมมุนาวัตติโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมไม่โกรธคนยิง ไม่โกรธคนยิง เพราะอะไรครับเพราะเรารู้ คนถูกยิงก็รับใช้กรรมเก่า คนกำลังยิงก็คือกำลังสร้างกรรมใหม่ คนที่น่าสงสารคือคนยิงนะไม่ใช่คนถูกยิงหรอกครับ เพราะคนถูกยิงเนี่ยไปตกนรกมาแล้วถึงมาถูกยิง แต่คนกำลังยิงนะต้องไปตกนรกก่อนถึงจะมาถูกยิงทีหลังทิ้ง ใครรับกรรมหนักกว่ากันข้างงานนี้ ฉะนั้นเราจึงวางใจได้นะว่าโอ้ น่าสงสารคนที่กำลังยิง สิ้นชีวิตแล้วก็ต้องลงนรกทันทีไปตกนรกสักกี่หมื่นปีครับ ไม่ทราบได้ พ้นจากนรกเป็นหมื่นหมื่นเป็นแสนแสนเป็นล้านปีกลับมาเกิดชาติไหนถูกยิง ถูกยิงทุกชาติ อย่างน้อยก็ไม่ต่ำกว่าห้าร้อยชาติ ยิงเขาป้องเดียวนะฮะ แต่ต้องไปตกนรกไม่รู้กี่ร้อยกี่พันปี และร้อยพันปีนรกนะไม่ใช่พันปีมนุษย์ อ่า พ้นจากนรกแล้วก็ต้องมาเกิดเกิดมาก็ต้องถูกยิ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 งทุกชาติเกิดเป็นเดรัจฉานก็ต้องถูกยิงเกิดเป็นมนุษย์ก็ต้องถูกยิง ไล่เขายิงเปิดเป็นเดรัจฉานก็ถูกไล่ยิงเกิดเป็นคนก็ถูกไล่ยิง ยาที่สังวะปเตพีชังใช่ไหม ตาที่สังละพเตพลังกัลยาณกาลีกัลยาณปาปกาลีจะปาปกัง หว่านพืชไว้อย่างไร นั่นไอ้คนที่ไล่ยิงเขานะคือหว่านพืช ก็จะได้รับผลเหมือนอย่างนั้น แต่ก่อนที่จะรับผล เหมือนกับตัวเองไล่ยิงเขาอะมันต้องไปตกนรกก่อน <laughs> พ้นจากนรกแล้วจึงจะมาถูกไล่ยิง เกิดเป็นนกก็ถูกไล่ยิง เกิดเป็นกระต่ายก็ถูกไล่ยิง เกิดเป็นอะไรก็ถูกไล่ยิงเกิดมาเกิดเป็นมนุษย์ก็ถูกไล่ยิงเหมือนกับตัวเองที่กำลังไล่ยิงเขาอยู่แหละ นั่นคนถูกยิงก็ถูกกำลังยิง ใครน่าสงสารมากกว่ากัน ขนาด ไอ้คนที่ถูกสั่งว่าจะต้องฆ่ามันนะ มันยังหัวเราะ ดีอกดีใจ หัวเราะเสร็จสับแล้วมันก็ร้องไห้สงสาร สงสารไอ้คนที่ กำลังจะฆ่าเราเพราะมันจะต้องไปตกนรกก่อน แล้วเสร็จแล้วมันต้องมาถูกฆ่าอีกห้าร้อยชาติสำหรับเราอีกชาติเดียวก็หมดแล้วดีใจจะได้หมดเวรหมดกรรมหมดบาปสักที นั่นไอ้คนจะหมดเวรหมดกรรมหมดบาป ดีใจ นะแต่ไอ้คนที่กำลังจะทำบาปทำกรรมเนี่ยหารู้ไหม ว่าใครมันจะเดือดร้อนมากกว่ากัน ถ้าเรามีปัญญาอย่างเนี้ย แน่นอนครับ สันติสุขมันเกิดสันติภาพมันเกิดอยู่อย่างมีความผาสุก อยู่อย่างเอื้ออาทรต่อกันเมตตาการุณปรารถนาดีต่อกัน ถ้ามีปัญญา มันมีแต่คิดช่วยเหลือกันเมตตาต่อกันครับ ฉะนั้น ความเป็นไปของขันธ์ห้า ที่มีสติมีปัญญารู้ความเป็นจริงของขันธ์ห้าซะ อยู่คนเดียวมีความสุขนะครับ <laughs> อยู่คนเดียวมีความสุขนะถ้ามีปัญญานะฮะ อยู่หลายคนก็มีความสุข แม้แต่กำลังจะถูกยิงอยู่เขายังมีความสุขเลยครับ ได้ข่าวคราวว่า <laughs> วันนี้เองจะต้องตายนะ เขาต้องฆ่าแกเนี่ยไปเซ่นสรวงบูชายัญ ยังดีใจหัวเราะฮ่าฮ่าฮ่าอยู่เนี่ย นั่นเกิดจากอะไรครับมีปัญญา รู้ความเป็นจริงซะ แล้วเราต้องหัดสิครับหัดให้เป็นผู้มีปัญญารู้ความเป็นจริงไว้ตลอดเวลา ความจริงขั้นสัจจะความจริงขั้นอริยสัจจะพยายาม สะสมไว้ ล้วนเป็นญาณสัมปยุตคือเป็นปัญญาทั้งนั้น อย่างที่บอกแล้วถูกด่าก็มีปัญญาเกิด ถูกใส่ร้ายป้ายสีก็มีปัญญาเกิดถูกสั่งฆ่าสั่งประหารก็มีปัญญาเกิดเพราะรู้อยู่ นั่นคืออำนาจของปัญญานะครับ อ้าววก
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้า นำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรสัมมาทิฏฐิถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะและศรัทธาของคุณพเยาพรหมสถิตศรัทธาของคุณสรินทีนาบำรุงศรัทธาของคุณสรีลาศรีแสงศรัทธาของเด็กชายชาลีโจรนาบำรุงร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพก็ขออนุโมทนาสาธุมาณโอกาสนี้นะครับ แล้วคืนนี้เวลาหมดต้องติดตามรับฟังกันใหม่คืนวันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของอาจารย์สุรชัยมีสมศักดิ์สร้างกุศลวันชาติปิทุกขาอุทิศกุศลแก่บิดามารดาครูอุปัชฌาย์อาจารย์ญาติและเทวดาทั้งหลายอ้าวพรุ่งนี้จะได้อนุโมทนาสาธุกันนะครับและเช้านี้เวลาหมด จากคืนนี้เวลาหมดหมดเวลาจากลาท่านผู้ฟังไปก่อน ขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญาจงบังเกิดมีแก่คุณพยาวพรหมสถิต คุณสรินทีนาบำรุงคุณสลีลาศรีแสงเด็กชายชาลีโจนาบำรุงและท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกัน สวัสดีครับ
คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง ศึกษาพระธรรมทำจิตใจให้สูงส่งรักษาศีลให้มั่นคงจะไม่ลง อบาย คบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตชีวิตก็มีความหมาย พระศาสดาไม่สอนให้คนงมงาย